สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้มีทั้งหมด สิบ ชิ้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ Poyja สั่งซื้อตอน Flash Sale ราคา หนึ่ง บาทค่ะ มีทั้งเครื่องเขียนแล้วก็ของใช้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้จะเป็นของจากร้านที่จีนค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นพวงกุญแจรูปเค้กหมีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ Poyja ซื้อมาราคาอันละ ห้า บาทค่ะ จะเป็นพวงกุญแจอะคริลิกนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคา ห้า บาทถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แผ่นนี้ Poyja ซื้อมาตอน Flash Sale ราคา หนึ่ง บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแบบเซตนะคะ อันนี้ Poyja ซื้อมาราคา เก้า บาทค่ะ เซตนี้น่ารักมากเลยนะคะ จะเป็นลายกระต่ายค่ะ ลายจะเป็นตามด้านหลังนี้นะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ ชิ้นต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของจากร้านที่ไทยค่ะ อันนี้จะเป็นเขียงไม้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเขียงไม้แบบนี้นะคะ จะใช้เป็นเขียงก็ได้ หรือว่าจะใช้วางพวกแก้วน้ำหรือขนมวางแต่งห้องก็ได้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคา เจ็ดสิบหก บาทค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของจากร้านที่ไทยนะคะ ต่อจากชิ้นนี้จะเป็นของราคา หนึ่ง บาททั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตทอปเบอโรนค่ะ Poyja สั่งเป็นรสดาร์กช็อกโกแลตนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ ชิ้นต่อมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือค่ะ เป็นลายวีแบแบสีเหลืองสดใสน่ารักมากเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้เป็นเซตสติกเกอร์ราคา หนึ่ง บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คิดว่าหลายๆคนคงจะซื้อมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ Flash Sale ปอยเอามาโพสต์ไว้ที่ community ด้วยค่ะ ราคา หนึ่ง บาทถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ได้ทั้งเซตเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เซตละ หนึ่ง บาทนะคะ นี่ค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ เนื้อสติกเกอร์จะเป็นเหมือนกับวาชีเทปค่ะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนค่ะ อันนี้จะเป็นโปสการ์ดสำหรับตกแต่งผนังห้องนะคะ ในหนึ่งเซตจะมีสามแผ่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลายที่หนึ่งนะคะ ลายที่สอง แล้วก็ลายที่สามค่ะ สวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าไนล่อนใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่ของจุกจิกได้ค่ะ ไว้ถือไปใกล้ๆแบบไปเซเว่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้เป็นของจากร้านที่ไทยนะคะ อันนี้จะเป็นรองเท้าแตะยางค่ะ นี่ค่ะ เป็นรองเท้าแตะยางสีดำลายจุดแบบนี้นะคะ น่ารักน่าใช้มากเลยค่ะ เป็นรองเท้าแบบนุ่มๆนะคะปอยชอบใส่รองเท้าแตะแบบยางแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ชิ้นนี้เป็นของจากร้านที่ไทยนะคะ อันนี้จะเป็นเซตกระเป๋าเป้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าเป้สีขาวดำแบบนี้นะคะ ในเซตก็จะมีกระเป๋าเป้หนึ่งใบค่ะ เป็นใบนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าถือแบบนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ หนึ่งใบค่ะ แล้วก็ที่ด้านในยังมีกระเป๋าใบเล็กๆอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใช้เป็นกระเป๋าดินสอก็ได้นะคะ ใบเล็กๆแบบนี้ค่ะ กระเป๋าผ้าก็ใส่ของได้เยอะนะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเป้ก็น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านหน้ามีช่องใส่ของนะคะ นี่ค่ะ ก็ที่ด้านหลังก็มีช่องเล็กๆนะคะ เป็นช่องซิปค่ะ ด้านหลังมีช่องซิปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ด้านในกระเป๋าก็จุของได้เยอะค่ะ มีเป็นช่องเล็กๆอยู่ด้านในด้วยนะคะ น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ มีแถมพวงกุญแจมาให้ด้วยนะคะ เป็นปอมๆสีชมพูค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ